สบายดีสบายดีที่ FC เอฟซีบิรตทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนก็ซื้อสองหนึ่งสาวลาวเด้อทุกคนเด้อ,อดดมื้อนี้น,น้องหนิงสิบาที่ FC เอฟซีไปเบิง่งส่วนแม่นางทุกคนส่วนมักเพชรมักเขืออยู่เนือนแม่น้องป่านเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงว่าห้าโมงอยเนาะทุกคนมื้อนี้น,น้องหนิงไปได้ไปเวียกเนาะหากะไปแปลงรถมาเบิดไปประมาณสองร้อย สองร้อยบาทเนาะทุกคนเนาะค่ะสองร้อยสองร้อยห้าสิบบาทประมาณนี้คนะทุกเนาะทุกคนกะแพงเติบเนาะทุกคนเนาะไปมือนิสตาร์พีเอฟซีเป็นเบืองส่วนของแม่นางเด้อทุกคนแล้วกัน้องนิงมีคำถามที่สิมาร์โตพีเอฟซีไล่ไล่อัปมาลัยคนดูเนาะมีพีเอฟซีคนนึงเพิ่นถามขึ้นมาในคำถามที่น้องนิงไปอ่า ก่อนสิไปลงเหียแล้วเออก่อนสิโดนิกสีไปเฮดเวียกแล้วน้องหนิงอันเดี๋ยวอัดคลิปคลิปนึงเนาะทุกคนเนาะแล้วมาเบิร์คลิปหน้าเด้อน้องหนิงสิมาตอบให้น้องทุณเน,นาะแต่ว่าคลิปนี้พาพีเอฟซีดัเบิ่งสวนอามะเพ็ดมะเข,ขือของแม่นางก็ดดเด้อทุกคนเด้อทุกคนตอนนี้มหอนเหงื่อแม่น้องป่าเลยเด้อมื้อนี้ฟ้าลมเอาเท้ว่าเลยเป็อนอีกครั้งแล้ว ปานดาวฮักเล่ามห็นไรบ้างน้องป่านอายุส,สิสบายดี <laughs> ไปมาเบิ้งมักอันมาเลาะเบิ้งมากอันออน,นี้เดีย๋ยวซิป,ปินกองหลังอ่ะทีสีเบิ้งเด้อปู่ฟ้าหลมว่าแท้ว่ามือนี่นะเบิ้งมากอือแม่น้องป่านหมากฟักทองแม่บอกอยู่ทางฟังไทยห้อง,อง,องไป ง่้บ่ะอยู่นาเพื่นแม่น้องป่าน,นี้ปุ๊กทักไซบัดเลยกคนนี่มะกอือคือนี่อู้อย่าไปจับมันมาสิเนา้านีู่้เป็นลายเนาะุนีะ่ะเบิ้งย่พี่ได้เป็นลไยบะส่วนมะกอือมะเขือแล้วจะน้อยสิผ่าเพชรสีบไปน้ำสาน อันนี้เ้มันเนาว่ะมันตั้งเป็นอู้เนาวเทโอเคนี่บางนานมากเยอะเทว่าวู้ม่นางมาใส่ฝุ่นนี่วู้วไล่เทว่าคุณอะไแกงแม่แซ่บป๊เนาะมากมากเลยคุณอะเอเอไป่ข่แม่น่ะ ที่นี่ก็มีอันนั้นแม่นมักต้นหอยสลูซาบลาบน้ำมันฮีส่วนเนาะไปไปรอเบิง้งมะคอกมะเขือโอ้โอ้โอโยานอันนี้แม่นกกอันมะม่วงนะทุกคนน้องปานเลิกเยนมาดูแลบะดดดเดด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 เมดดดดัดนดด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  แม่มะเขืออันนี้น่ะเป็นลายลายเนี่ยเป็นลายเนาะทุกคนอ่ะก๊กแล้วก็มีีลายแหงทุกคนเดือดที่พาพีเอฟซีไปเบื้องมากทุเรียนลาวเป็นจังได้ด้วยทุกคนเด้อเบิ้งมากทุเรียนลาวเคยเห็นลอวปะบุเคยเห็นมกทุเรียนลาวน่ะเดือดที่พาน้องป่าไปเบื้องมากทุเรียนลาวได้ทุกคนเด้อเป็นลอเบื้องกันนี้เลยแล้วล่ะนี่ เบิกไหมมะเขือลายแทยอวาคุณน่ะขัาไปกับลายอืมคุณน่ะมะเอ,อ,อือน่ะอู้ลายแทยอวา,านอนทุกคนคุณน่ะอู้วมะซิดาเออมัะซิดามักกระถันกันถ้ามันลุกเป็นมากนี่กระถันสุกครับเบิ้งไอ้สิบิงบ้งสี่เดียบึงบ้ง,งเซลให้ กินมึงดูกินมึงดูเป็นเด้อเด้อ <c oughs> ข่อมปะข่มปะเป็นเด้อเด้อปิดมาพี่แม่เว้ยเป็นเด้อสม้มส้มเป๊ะเป๊ะอืมชอบไม่นางน,นะคข่ม,ม <c oughs> ข่ม <c oughs> ข่มส่วนประมาณนี้อันนี้ความแม่น่างเลยทุกคนตรงปานี้ นั้นของแม่ลงปาางามงามเดี๋ยวจะน้อยสายพีเอฟซีลงไปเบื้องน้ำสานอือบนหันเป็นมากเนาะมกเพลนีเนาะน,นี่ป่านทุเรียนลาวนะ่นี่ะเอออวทุเรียนลาวลเหรอโบเกียบ นี่ทุเรียนลาวเขียบไปเห็นปะเอเอแล้แมนกับแมนสุดเยวสิให้น้องปานจับกลองให้เป็นเลอะปิดมะเขือได้ทุกคนเห็นบอเห็ตนต้นโตบอเห็นหัวบอเห็นไปทุกคนวันนี้วัาสิกราเจ็นจีไปเก็บมะเขือ มีติดป่ะต์บิดไว้ต้องค่ายโลค่ะเด็กโลนีติดมาคันใส่ก่อนหมดส่ใหมาติดมา เป่าเห็นหน้าบ่เห็นหน้าเดเห็นหน้าเลยบ่มี อันนี้เ,เป็นมะเขืออันก็สั้นผิดก่อนนี่นะทุกคนแม่นเหรอใส่ปุ๋ยเด้กกระปุกใส่ฟุ้นใส่ฟุ้นขี้งวขี้วายขี้เป็ดขี้ไก่ขี้เบ่แลทุกคนแม่หน่วยญ่เอาพี่เอวะเอาไปเะเดกแอตแาได้กว่า

เอากองตอนนี้เก็บมาเขือแล้วไม่นางหดแล้วเด้อทุกคนเด้อน,นี่หดแบบนี้เลยโอ้โห,โหไ้แม่น้องป่านแหงได้เพราะว่าซื้อไถไม่ละตอนนั้นแม่นตอนนั้นแม่นเอาของอันเอาไดไปใสอ่นน้ำน้ำซางของู้ตุครับนทุกคนเนาะแล้วน้ำซางท่านมันก็ยักแหงนี่ละเลยว่าเอามาใส่แม่น้ำซางน,นี่เลยเนาะนี่หดแบบนี้ ตอนนั้นท่านเอาใส่บัวตัวนี้ตอนนั้เอาใส่บัวตัวนี้เนี่วมาเขือกอะเก็บได้เต็มถุงเลยทุกคนตอนนั้นเอาใส่บัวตักโทแตตละคุมแต่ละคุมคมีทุกคนก้อนสิแล้วตอนนี้มีใส่ใดทอยาวแล้วก็ใดแห้งแล้วก็หดแบบนี้เลยเฮ้ป้าบุญนี้ฟ้าลมขนางน้นนาเลยไหมนะ แม่น่ะเมดิซานไปเสรอจนีม่สวนแบบนี้เลยจ้าบม่ใช่โอ้ยอ่บอโอ้โหสวนต้องเลยนะประมาณนี้ไปน้ำซานน่าจะไม่ได้ลงไปแล้วทุกคนเพราะว่าสิไปถ่ายพา้องปานไปถ่ายคลิป คงเหียนที่นู่นหนึ่งเคยเฮียนเตยอย่างงน้อยเจ็ดแปดปีคุณทุกคนว่ามาันิเปลี่ยนแปลงไปซ้ำได้หรอทา้าเบองคลิปต่อไปเดอปป้อดูไปเหยียบกบเป็ดแม่น้องป่าเหรอูแม่มีตัวหมูด้วย <c oughs> เอาเอาเอานี่น้ำซาน,น ตอนเราลุกเกือบจมน้ำเค่ะไม่ล่ะปเอเดียวบัเกือบจมน้ำอ๋อเดี๋ยวพี่เลิกละนี่น้องคือจมน้ำงวดจนดิบๆนี่ล่ะลุกเลยน้องใดกับลูกก็อืมน้ำสาดนี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะทุกคนเนาะนี่โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงทีคลิปต่อไปเด้อทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย 拜拜。Bye bye.